พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบห้าตอน ลงมือซ้ำสอง เสี่ยสินหาตัวซูอิงพบ แต่ไม่พบพานถังไส้เอ๋อพอคาดคั้นเค้นถามขันทีนั้นค่อยทราบว่ากูลีอ๋องถวายตัวถังไส้เอ๋อให้กับมหาวิหารแล้ว ล่ามแปลนั้นต้องถามย้ำอยู่หลายเที่ยว กลัวว่าตนเองฟังผิดไปมันขบคิดไม่เข้าใจว่านักบวชไหนเลยเข้าใกล้เพศตรงข้ามได้ หารู้ไม่ว่าในโลกเต็มไปด้วยเรื่องประหลาดลัทธิศาสนาแว่นแคว้นที่ต่างกับศาสนาพุทธของแผ่นดินจงหยวนเนื่องเพราะพิษภายในกายของซูอิงยังไม่ถูกขจัด ยังคงอยู่ในห้วงสลบสลายเสี่ยสินจึงจัดหารถลากคันหนึ่ง ให้ขันทีทั้งสองลากรถไปยังมหาวิหารเพื่อช่วยคนยามนั้นภายในวังจุลมุนวุ่นวายสีหูเที่ยวเสาะหาคนเสาะหาพลางเข็นฆ่าพลางเฟยอิงหลุนขายหวนสงพังพรที่ถูกไฟลนก้นวิ่งพล่านไปทั่วทั้งวังพอพบเห็นโจรสลัดที่กำลังฆ่าฟันก็ร้องบอกให้จัดหารถมาบรรทุกทองคำเสี่ยสินพอมาถึงหน้าประตูวังปรากฏกองกำลังอีกขบวนหนึ่งเร่งรุดมาเสี่ยสินเข้าใจว่าเป็นทหารท้องถิ่นทราบข่าวรุดมาพอเพ่งตามองกลับเป็นเยิ่นจูอิงนำกำลังอีกขบวนหนึ่งมายามนั้นสีหูกับเฟยอิงหลุนฟังว่าเสี่ยสินลากรถมาถึงหน้าประตูวังก็รีบรุดออกมาสีหูและพวกบอกเล่าเรื่องราวอย่างรีบร้อนเสี่ยสินพอฟังจบจึงกล่าวพวกท่านบรรทุกทรัพย์สมบัติขึ้นรถขนถ่ายไปบนเรือตระเตรียมออกเรือเยิ่นจูอิงนำคนของท่านตามเราไปที่มหาวิหารเว่ยลามานเยิ่นจูอิงฟังว่าภายในวังมีทรัพย์สมบัติมากมายนับไม่ถ้วนถึงกับตาร้อนพระเผาแต่เสี่ยสินบอกให้มันติดตามมันไปยังมหาวิหารกลับไม่กล้าบายเบี่ยงได้แต่รับคำคราหนึ่งเฟยอิงหลุนสังเกตสีหน้าล่วงรู้ความในใจมันจึงกล่าวมหาวิหารนี้ยังมีศักดิ์ฐานะสูงส่งกว่าวังหลวงทั้งเก็บสะสมทรัพย์สมบัติมากกว่า เย่นจูอิงพอฟังยินดียิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือ คิดลงมือเสียสินจึงส่งมอบซูอิงให้สีหูดูแลตนเองนำเย่นจูอิงกับพวกหลายร้อยคนให้ขันทีคนหนึ่งนำทางมุ่งหน้าไปยังมหาวิหารเว่ยลามาน เร่งรุดถึงกลางคันเห็นทหารรักษาเมืองขบวนหนึ่งยกมาช่วยเหลือเหล่าโจรสลัดฟังว่ามหาวิหารคล้ายหล่อหลอมจากทองคำทุกที่ทางเต็มไปด้วยอัญมณีล้วนคิดติดปีกโบยบินไปพอถูกสกัดขัดขวางก็ขู่คำรามพลางก็โถมเข้าหาเข็นฆ่าจนทหารรักษาเมืองแตกกระเจิงมหาวิหารเว่ยลามานอยู่ห่างจากวังหลวงไม่ไกลต่อให้ไม่มีคนนำทางเพียงหยุดยืนที่หน้าประตูวังชี้มือไปจะเห็นหลังคาวิหารเป็นสีทองระยิบระยับรอจนพวกมันเข็นฆ่ากำลังหนุนล่าถอยบุกถึงหน้าวิหารเห็นวิหารทั้งหลังสร้างด้วยหินอ่อนยังภูมิฐานกว่าวังหลวงอีก เหล่าโจรสลัดไม่รอให้ออกคำสั่งก็ฮือเข้าไป นักบวชในมหาวิหารไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใดก็ถูกโจรสลัดฟันล้มลง เสี่ยสินรีบรุดเข้ามหาวิหาร เห็นสิ่งปลูกสร้างอันใหญ่โตเต็มไปด้วยรูปแกะสลักที่วิจิตรงดงามมีทั้งภาพงานเลี้ยงของผู้สูงศักดิ์ภาพกุลสตรีหวีสางผมภาพชาวนาทำนา ชาวประมงออกทะเลการระบำรำฟ้อนบรรเลงดนตรีทำศึกสงครามรวมทั้งการใช้ชีวิตประจำวันต่างๆที่สะดุดตาที่สุดเป็นภาพอภิรมสมสู่ของบุรุษสตรีไม่เพียงอยู่ในอริยบทท่วงท่าต่างๆ ทั้งยังสลักสลาส่วนสัตว์สงวนอย่างชัดเจนล่ามแปลนั้นเป็นนักศึกษาไม่ได้นับถือศาสนาพอหลอเหมือน ซึ่งหมายถึงศาสนาฮินดู ถึงกับชมดูจนหน้าแดงก่ำด่าทอวิหารลามกเดียรถีสมควรฆ่าหารู้ไม่ว่าสาวกของศาสนาดังกล่าวเห็นว่าความสุขทางเพศที่สมดุลสามารถบรรลุถึงขั้นกายและใจเป็นหนึ่งเดียวมีความเห็นว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยากับการหาความสุขทางเพศเป็นความขัดแย้งกันแต่ศาสนาดังกล่าวนำมาหล่อหลอมเข้าด้วยกันซึ่งความจริงนับตั้งแต่ศตวรรษที่สองถึงแปดหลวงจีนชมพูทวีปที่เดินทางไปยังประเทศจีนยังถ่ายทอดวิชาฝางจงสู้หรือกามสูตรของอินตู้อินเดียแก่ชาวจีนโจรสลัดหลายร้อยคนเข็นฆ่าเข้าสู่มหาวิหารทั้งหมดไม่ฟังเสียงอันใดก็ฆ่าคนแย่งชิงสมบัติเหล่านักบวชพากันเตลิดหลบหนี ในจำนวนนี้ยังมีสตรีหน้าตาหมดจดรูปกายเย้ายวนหลบหนีออกมาด้วย สตรีเหล่านี้เป็นหญิงคณิกาของมหาวิหาร ยุคแรกของศาสนาพอหลอเหมินมีการฝึกวิชาร่ายรำขับร้องและฝึกวิชาโยคะ หลังจากผ่านช่วงเวลาอันยาวนานก็วิวัฒนาการเป็นระบบนางคณิกาของมหาวิหาร หญิงคณิกาเหล่านี้เป็นสมบัติส่วนตัวของนักบวชและเหล่าสาวกพวกนางไม่เพียงต้องปรนนิบัตินักบวชยังต้องรับใช้อุบาสกที่บริจาคเงินให้กับมหาวิหารแท้ที่จริงแล้วเป็นการค้าประเวณีนั่นเอง เสี่ยสินเห็นสตรีจำนวนมากวิ่งออกมาพลันฉุกใจคิดชิงสกัดขัดขวางหญิงคณิกานางหนึ่งไว้ถามขึ้นว่า สตรีที่พวกท่านเพิ่งรับตัวเอาไว้อยู่ที่ใด หญิงคณิกาพอฟังล่ามแปลถ่ายทอดบอกกล่าวก็ชี้มือไปอย่างรีบร้อนหมุนตัวหมายหลบหนีต่อไปเสี่ยสินคว้าแขนนางไว้ตวาดขึ้นว่านำเราไปหญิงคณิกานั้นอับจนปัญญาเห็นเสี่ยสินไม่คิดร้ายหมายชีวิตนางได้แต่ปฏิบัติตามชักนำเสี่ยสินไปยังวิหารอันโอโถงหลังหนึ่ง อาจบางทีถังไส้เอ๋อสัมผัสกับตัวยาต่างๆตั้งแต่เล็กร่างกายมีภูมิต้านทานเป็นพิเศษหรืออาจบางทีนักบวชในมหาวิหารใช้ตัวยาพิเศษช่วยขจัดพิษงูที่อยู่ในกายนางเมื่อเสี่ยสินเร่งรุดไปถึงนางพอดีฟื้นคืนสติมาถังไส้เอ๋อพอฟื้นคืนสติพบว่าร่างถูกมัดพันธนาการอย่างแน่นหนาภายในวิหารประดิษฐานเทวรูปที่บ่งบอกบรรยายไม่ถูก ยังมีนักบวชที่แปลกประหลาดหลายรูปคล้ายกำลังประกอบพิธีกรรมอันใดผู้เซ่นสรวง ไว้คราวคางแพะผู้หนึ่งถือเลือดแพะชามหนึ่ง ท่องสวดด้วยสำเนียงประหลาดพิกล หลังจากสาดเลือดเซ่นไหว้ก็คว้าคีมคีบจากในเตาไฟอันหนึ่งส่วนหัวของคีมคีบถูกเผาจนเป็นสีแดงอมขาวถังสลักลวดลายประหลาดพิกลผู้เซ่นสรวงสืบเท้าเข้าหาถังไส้เอ๋อทีละก้าวถังไส้เอ๋อถูกนักบวชสองรูปจับกดไว้ให้คุกเข่าอยู่หน้าเทวรูปยามกระทันหันไม่อาจใช้วิชาหดกระดูกหลุดพ้นจากเส้นเชือกเห็นผู้เซ่นสรวงถือคีมคีบเดินเข้าหายังไม่ทันเข้าใกล้ ไอร้อนของคีมคีบก็พวยพุ่งมาปะทะใบหน้า ยังเข้าใจว่ามัน คิดลงทันต่อตัวเองจึงดิ้นรนอย่างไม่คิดชีวิตน่าสมเพชนางเป็นหญิงสาวอ่อนแอไหนเลยสู้นักบวชรูปกายอ้วนจุทั้งสองได้ยังคงถูกจับกดไม่อาจขยับเคลื่อนไหวหน้าผะอืดผะอมนักใต้ชุดยาวของมันกลับ ถังไส้เอ๋อพบว่าใต้ชุดยาวของผู้เส้นสวงไม่มีผ้าผ่อนอันใดเท้าที่แห้งกรังทั้งสองข้างคล้ายกับศพที่ถูกตากแดดตากลมจนแห้งต้องเบือนหน้าไปอีกทางหนึ่งผู้เส้นสวงนั้นตาเตรียมใช้คีมคีบนาบตราประทับลงบนหัวไหล่และหน้าอกของนางให้รับใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากนั้นใช้เครื่องมืออันศักดิ์สิทธิ์ทะลวงร่างของนางแล้วค่อยครอบครองร่างกายของนางเห็นหญิงสาวชาวตะวันออกนางนี้งามสดใสต่างกับหญิงคณิกาประจำวิหารนับร้อยนับพันดวงตาของผู้เส้นสวงถึงกับตาเป็นประกายลุกวาวขณะจะนาบคีมกับหน้าอกที่นูนขึ้นของถังไส้เอ๋อที่เบื้องนอกพลันบังเกิดเสียงร่ำร้องวุ่นวายนักบวชรูปหนึ่งวิ่งปราดเข้ามา กระซิบบอกที่ข้างหูผู้เส้นสวงหลายคำผู้เส้นสวงมีสีหน้าเคลือบแคลงสงสัยหมุนตัวไปปักคีมคีบเอาไว้ในเตาดังเดิม ติดตามนักบวชนั้นออกไปถังไส้เอ๋อโชคดีรอดพ้นจากชะตากรรมต้องระบายลมหายใจโล่งอก แต่ว่าผู้เส้นสวงนั้นคล้ายมีเรื่องรีบด่วนต้องไปจัดการหลังจากนั้นยังคงกลับมาจนใจที่ตัวเอง นอกจากพกพาของเล่นติดตัวไม่กี่ชิ้นหามีเครื่องไม้เครื่องมืออันใดบวกกับถูกมัดพันธนาการอย่างแน่นหนาไม่อาจหยิบฉวยสิ่งของในตัวออกมา ขณะร้อนรุ่มใจพลันปรากฏวัตถุสิ่งหนึ่งลอยวืดมาจากข้างนอกประตูร่วงลงบนพื้นดังโครมกลิ้งหลุนหลุนมาหลายตลบ ชนกับเตาไฟพลิกลมถ่านไฟที่ลุกโชนกระเด็นออกมานักบวชที่กดร่างถังไส้เอ๋อทั้งสองรูปเพ่งตามองพบว่าวัตถุที่กลิ้งเข้ามากลับเป็นศีรษะของผู้เส้นสวงซึ่งเพิ่งออกไปต้องแผดเสียงร้องด้วยความตระหนกคลายมือจากถังไส้เอ๋อโถมไปที่ประตูยามนั้นปรากฏเงาร่างสายหนึ่งกระโดดปราดเข้ามาร่างยามลอยอยู่กลางอากาศก็สะบัดมือแผ่พุ่งประกายสีขาวสายหนึ่ง เสียงสวบ เมื่อนักบวชทั้งสองถูกประกายสีขาวตัดขาดเป็นสี่ท่อนหาโลหิตฉีดพุ่งออกรอบข้างเงาร่างที่กลางอากาศค่อยพลิกตัวลงสู่พื้นยืนหยัดดุจขุนเขาอันมั่นคงกลับเป็นเสี้ยสินถังไส้เอ๋อที่ทั้งแตกตื่นและหวาดหวั่นเห็นการแต่บิดาบุญธรรมมาแล้วน้ำตาต้องทะลักจากเบ้าตามาวังกูลีอ๋องถูกปล้นแล้วมหาวิหารเว่ยลาม่านถูกปล้นแล้วฟังว่าโจรร้ายเป็นชาวตะวันออกเพียงสี่สิบคนหากทว่ามีวิชาเวทมนต์ ของตะวันออก เพียงขู่คำรามเปล่งมนตราออกมาก็สะกดจนท่านมือเท้าอ่อนระทวยได้แต่ยืดคอรอรับดาบฟังว่ายังสามารถโปรยถั่วเสกเป็นไพร่พลความจริงเป็นโจรร้ายสี่สิบคนพลันกลับกลายเป็นสี่ร้อยคนจากนั้นทำซ้ำเป็นแปดร้อยคนฟังว่าโจรร้ายยังมีวิชาครอบงำจิตใจคนขณะที่วังกูลีอ๋องเกิดเพลิงไหม้มหาวิหารเว่ยลามานเกิดเพลิงไหม้ชาวบ้านจำนวนมากต่างต้องมนต์สะกด เข้าร่วมขบวนการปล้นชิงดังนั้นคลังสมบัติของวังกูลีอ๋องกับมหาวิหารเว่ยลามานล้วนถูกขนย้ายไปจนหมดสิ้นท่ามกลางข่าวลือต่างๆนานาเรือของเสี่ยสินแล่นจากไปมุ่งตะวันตกสืบต่อตอนนี้ไม่อาจอยู่ที่แคว้นกูลีสืบไปนอกจากเสี่ยสินตกลงใจลงมือทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองของแคว้นกูลี หากเป็นเช่นนั้นการเดินทางสู่ซีหยางคงต้องยุติแต่เพียงนี้ หากว่าเดินทางต่อแคว้นทั้งหลาย คงยึดถือมันเป็นศัตรูสำคัญแล้วเสี่ยสินปลอบขวัญซูอิงกับถังไส้เอ๋อซึ่งยังไม่คลายจากความหวาดกลัวค่อยไปยังห้องท้องเรือด้านหน้าเห็นห้องท้องเรือด้านหน้าแทบไม่มีที่ยังเท้าได้เสี่ยสินต้องสูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่งพลังของหมู่คณะไม่มีที่สิ้นสุดขอเพียงให้เวลาแก่พวกมันพวกมันจะสร้างปาฏิหาริย์ครั้งแล้วครั้งเล่าเพียงชั่วระยะเวลาอันสั้นเหล่าโจรสลัดคล้ายขนย้ายสมบัติภายในวังของมหาวิหารมาจนหมดสิ้นภายในห้องท้องเรืออันกว้างขวางกองสุมด้วยอัญมณีดังภูเขาไม่ว่าอัญมณีไม่ว่าไข่มุกไม่ว่าเพชรลูกหยกมรกต ยังมีทองคำที่นี้ไม่นับเป็นลูก ไม่นับเป็นช่างหากแต่กองสุม กองแล้วกองเล่าราวกับเป็นข้าวเปลือกหลังเก็บเกี่ยวกองสุมทั่วห้องท้องเรือ ตัวเรือเพียงสั่นสะเทือนเล็กน้อยทองคำอัญมณีและไข่มุกที่กองสุมอยู่ก็ร่วงกลาวลงมา เสี่ยสินพบว่าในเพชรนินจินดาทั้งหลายยังจัดตั้งเก้าอี้ตัวหนึ่งดูไปคุ้นตาอยู่บ้างคล้ายกับเป็นบัลลังก์ของกูลีอ๋อง บัลลังก์หลอมสร้างจากทองคำฝังเพชรลูกเม็ดเคือง ทั้งทับทิมบุษราคำไข่มุกและมรกตที่เท้าแขนทั้งสองข้างเป็นงาช้าง เสี่ยสินนึกไม่ถึงว่าระหว่างที่พวกมันหลบหนีจากมาสามารถหอบอัญมณีมามากมายถึงเพียงนี้แม้กระทั่งบัลลังก์กูลีอ๋องยังขนย้ายมาต้องชี้มือไปยังกองอัญมณีกล่าวอย่างเหลือเชื่อว่านี่ ของเหล่านี้ สีหูอธิบายว่าขวากง นี่เพียงเป็นส่วนหนึ่งยังมีอีกสามลำบรรทุกอัญมณี เราสั่งคนสนิทคอยเฝ้าดูแลไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องถึงแม้มีคนหยิบฉวยไปบ้างแต่ของมีค่าที่สุดล้วนอยู่ที่นี้ เสี่ยสินลืมตาค้าง ต้องเบือนหน้าไปอีกทางหนึ่ง ผู้สูงศักดิ์ของอินตู้อินเดียไม่จัดเป็นมหาอำนาจแต่ความมั่งคั่งของพวกมันมากกว่าพระราชาและราชนิกูลทุกแคว้นในโลกคล้ายกับว่าพวกมันพอถือกำเนิดเกิดมาก็ทำการสะสมสมบัติพัสถานอินตู้มีระบบสืบสันตติวงศ์น้อยครั้งจะเกิดการลุกขึ้นของชาวนาสภาพของการเมืองที่มั่นคงช่วยให้การสะสมทรัพย์สมบัติดำเนินไปอย่างต่อเนื่องขณะที่มหาวิหารที่มีฐานะสูงส่งกว่าวังจึงครอบครองทรัพย์สมบัติมากมายยิ่งกว่า ยกตัวอย่างในศตวรรษที่สิบมาฮาเมาเต๋อแห่งจือจือหนีซึ่งหมายถึงมะมุดแห่งกัสนีนำกำลังเข้าปล้นอินตู้แย่งทองคำจากมหาวิหารแห่งหนึ่งมีน้ำหนักกว่า ยี่สิบห้าหมื่น ปอนด์ขณะที่ยุครุ่งเรืองที่สุดของจักรวรรดิไปจินถิงหรือไบเซนไทน์ ในท้องพระคลังมีทองคำเพียง ยี่สิบหมื่น ปอนด์ ยังมีเมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด มีคนค้นพบห้องลับที่ใต้มหาวิหารในรัฐคาลาลาปันหรือรัฐเกรละอัญมณีเก็บสะสมไว้มีมูลค่าประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์ อย่างนั้นเสี่ยสินนำฝูงโจรสลัดปล้นคลังสมบัติของวังกูลีอ๋องกับมหาวิหารเว่ยลามานมีมูลค่าเท่าใด หลังความตะลึงหลานเสี่ยสินค่อยระงับสติกล่าวกับสีหูว่า วัตถุประเภทอัญมณีไข่มุกยากจะขายออกพวกเราไม่มีพ่อค้าอัญมณีอยู่บนเรือ ไม่อาจตีราคาได้ให้บรรจุใส่หีบเก็บรักษาไว้ ส่วนทองคำนำออกมาเศษหนึ่งส่วนสิบแจกจ่ายให้กับลูกเรือทุกคนและทหารทุกระดับชั้นผู้ที่มียศสูงกว่าหนึ่งขั้นให้รับเพิ่มขึ้นหนึ่งส่วนสีหูรู้สึกเหนือความคาดหมายพวกมันจะอย่างไรไม่ใช่โจรสลัดจริงๆดังนั้นสมบัติที่ได้มาไม่อาจตกอยู่ในมือบุคคล ก่อนหน้านี้ถึงแม้สมุนยักยอกอัญมณีไปบ้างมันก็ลืมตาข้างหนึ่งหลับตาข้างหนึ่งแท้จริงแล้วมันก็เก็บอัญมณีไว้จำนวนหนึ่ง แต่นึกไม่ถึงว่าเสี่ยสินจะใจกว้างถึงเพียงนี้จึงอดกระตุ้นเตือนมิได้ว่าขวากงหากว่ามีคนฟ้องร้องขึ้นไปนี่เป็นความผิดร้ายแรงเสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าทุกคนล้วนมีส่วนแบ่งยังมีผู้ใดฟ้องร้องขึ้นไปจดจำไว้ผู้ที่เสียชีวิตจากการต่อสู้ก็มีส่วนแบ่งทั้งได้รับเป็นสองเท่าหลังจากกลับไปให้มอบต่อครอบครัวพวกมันสีหูยินดียิ่งรีบกล่าวว่าขวากง วางใจเราจะจัดการตามนี้ มันออกไปประกาศข่าวดีให้ทราบชั่วครู่ให้หลังบนเรือบังเกิดเสียงโห่ร้องด้วยความยินดีดังขึ้นเสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยเหลียวดูกองอัญมณีดวงตาถึงกับพร่าพรายอยู่บ้างคลุ่นคิดขึ้น โจรสลัดเช่นนี้ยังไม่เลวอยู่ หลายวันให้หลังกองเรือของเจิ้งเหอมาถึงแคว้นกูลีกองเรือนี้มีจำนวนมากกว่าขบวนของเสี่ยสินถึงสิบเท่าชาวกูลีพอเห็นคนผิวเหลืองชาวตะวันออกมากมายถึงเพียงนี้ ถึงกับแตกตื่นจนแทบขวัญฝ่อตายดีที่ในที่นี้มีผู้คนไม่น้อยเคยเห็นเจิ้งเหอกับกองเรือต้าหมิงมาก่อน พอเห็นธงมังกรขนดที่ปักอยู่บนเรือแสดงว่าทูตตะวันออกที่บังคับบัญชากองเรือที่ไร้ผู้ต่อต้านมาอีกแล้วค่อยระงับขวัญอันแตกตื่นลง กูลีอ๋องให้การต้อนรับเจิ้งเหอจากนั้นโอดครวญถึงความเสียหายที่ได้รับเจิ้งเหอพอฟังอดจิตใจขาดเขลาไม่ได้แจ้งให้ทราบว่าโจรสลัดที่ล่วงหน้ามาก่อน เป็นกากเดนที่เหลือของเฉินจูอี้การเดินทางมายังตะวันตกของพวกตนครั้งนี้นอกจากปลอบขวัญแคว้นต่างๆ ทั้งค้าขายแลกเปลี่ยนกันแล้วยังมีหน้าที่กวาดล้างโจรสลัดกลุ่มนี้กูลีอ๋องโสมนัสยินดียิ่ง ทรงเลี้ยงต้อนรับเจิ้งเหอกับจางซีถงและพวกหลายวันให้หลังการซื้อขายแลกเปลี่ยนเสร็จสิ้นลงกูลีอ๋องทรงพระราชทานแผนที่ทางทะเลสู่ตะวันตกแก่เจิ้งเหอฉบับหนึ่ง ทั้งหวังว่าทูตต้าหมิงจะฆ่าโจรสลัดในวันนั้นให้หมดสิ้นปอซือวานหรืออ่าวเปอร์เซียหูลู่มอซือหรือช่องแคบเฮอร์มุสล่ามแปลเสาะหาคนนำทางคนใหม่ คนนำทางพอได้รับเหรียญทองคำจากเจิ้งเหอถุงหนึ่ง ก็บอกกล่าวสถานที่ต่อไปต่อมันอะไร ท่านบอกว่าหากเลียบชายฝั่งทะเลถึงอาตันจะไปถึงเทียนฟางหรือซึ่งอาตันหมายถึงเอเดนประเทศเยเมนใต้ส่วนเทียนฟางปัจจุบันเป็นนครเมกะของประเทศซาอุดิอาระเบียเจิ้งเหอกล่าวด้วยความตื่นเต้นยินดีพอได้รับคำยืนยันเจิ้งเหอต้องหันไปทางตะวันออกกล่าวอย่างพลุ่งพล่านว่า ฝ่าบาทเจิ้งเหอทำได้แล้วการเดินทางครั้งนี้แม้ยาวไกลนับสิบหมื่นลี้แต่ว่าบ่าวก็ไปถึงดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ได้สักการะดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว บนผนังผาแห่งหนึ่งสลักภาพแผนที่ใบหนึ่งไว้เป็นเสี่ยสินนำกองเรือแล่นผ่าน ทำการชี้บอกเส้นทางไว้เจิงเหอเข้าใจว่าเสี่ยสินล่วงหน้าไปยังดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แล้วยามยินดีต้องร้องสั่งว่าพวกเราปักตั้งป้ายไว้ที่นี้เป็นที่ระลึกบอกว่ากองเรือต้าหมิงเรามาถึงที่นี้ช่างหินที่นำมาจากเมืองจินหลิงลงมือแกะสลักก้อนหินยามสนธยาของวันนั้นที่ชายฝั่งทะเลปักตั้งหลักหินเอาไว้จารึกข้อความจากที่นี้ไปยังประเทศจีนระยะทางสิบหมื่นกว่าลี้ ผู้คนต้อนรับอบอุ่นวัตถุอุดมสมบูรณ์สลักหินไว้ที่นี้ประกาศต่อชนรุ่นหลัง เจิงเหอลูบคลำหลักหินที่เพิ่งแกะสลักแล้วเสร็จ เหลียวมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พึมพำขึ้นว่า ตอนนี้ขวากงคงไปแสวงบุญที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว